เมื่อกี้ก็สบายๆนะครบไหม
ค่ะค่ะครบครบพี่ต้องสัมภาษณ์น้องหญิงไม่รู้พูดอะไร
ใช่ไหมเมื่อกี้ครบไหมก็ก็เนาะก็โอเค
ได้ได้ได้โอเคเลยค่ะ
อืมสบายสบายสบายไง
ใช่สบายสบายหน้าเด้งมากเลยอ่ะจะต้องไป
เพราะเพราะ อาจารย์ใช่ไหม
สวัสดีข้างๆพี่ป้อมเลย ข้างๆพี่ป้อมเลยค่ะ โทรศัพท์คุณ
ก็จำ
ได้ไหม
ต้องแน่นอนเวลาไปออกรายการจะเป็นแนวนอน
ค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยตั้งเอาไปใส่ ใน ในในเอ่อ
เราตัดต่อได้ใช่ไหมตัดเพิ่มได้ใช่ไหม
ในในที่ไหน ไม่ไม่เอาอันใหม่เลย
เอา
แล้วอีกอันหนึ่งเดี๋ยวไปใส่ใน เฟซบุ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแมนวัชนุหมายนะครับเป็นตัวแทนของโนอานะวันนี้นะครับจาก The SaM นะครับซึ่งเราบินไกลมาหลายประเทศนะครับแล้วก็มา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้นะครับทำตามคำขอของโนอาบอกว่าพี่แมนอยากให้สัมภาษณ์นักธุรกิจหรือสัมภาษณ์ธุรกิจต่างๆหรืองานอีเวนต์ต่างๆที่ต่างประเทศมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเขาเป็นตัวแทนของ The SaM นะครับโดยคุณโนอานะครับแล้วก็เขามีเราก็มีเขาเรียกว่าช่างภาพแล้วก็มี สื่อกิตติมศักดิ์นะครับคือคุณอ้อยใจพุทธเจริญกับคอยดูแลในเรื่องราวของภาพแล้วก็สัมภาษณ์ร่วมกันอยู่นะครับใน ที่ต่างๆนะครับแต่วันนี้นะครับผมขออนุญาตมาสัมภาษณ์ คุณหญิงแย่นะครับ
ค่ะ ชื่อหญิงค่ะ
เอ่อเป็นคุณหญิงเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าชื่อชื่อหญิงใช่ไหมโอเค
ชื่อน้องหญิงค่ะ น้องหญิงอิงจริงๆเรียกหญิงอิงก็ได้ค่ะ
โอเคหญิงนะครับ
ค่ะ
ชื่อจริงชื่อ
วิยดาซาจแมนค่ะ
อ๋อวิยดาซัชแมนแสดงว่าแต่งงานกับคนต่างชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับสามีเป็นคนที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับไปเจอกันที่
สามีค่ะ สวิต ใช่ค่ะ อ่าเขาไปเที่ยวเมืองไทยค่ะเราเจอกันโอ้นานแล้วค่ะปีไหนสิบปีแล้วค่ะ
อืมปีไหนครับ สิบปีที่แล้วอ๋อสิบปีที่แล้วอู้แสดงว่า
สิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปีที่แล้วค่ะ
ก็ก็ก็ไม่ไม่นานเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราทำงานทุกวันมันก็เลยนานเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นแล้วสิบปีที่แล้วเนี่ยคุณหญิงก็มีธุรกิจอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมก่อนหน้านี้
ค่ะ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 เขาทำธุรกิจเมืองไทย
นะครับเป็นคน กรุงเทพหรือเป็นคนต่างจังหวัดครับ
เป็นคนสกลนครค่ะ
อ๋อเป็นคนสกลนครโอ้นี่เห็นไหมลูกมีลูกค้ามาแล้ว
ค่ะลูกค้ามาแล้วค่ะ
ตายแล้วเนี่ยมีมีมีการต้อนรับนะเรียบร้อย
แล้วไม่ถ่ายเขาก็ได้ค่ะพี่อ้อยค่ะค่ะค่ะ
โอเค มา มาตรงนี้บางทีบางท่านเขาก็ไม่อยากให้ถ่ายนะเขาเวลามาทำงาน
ใช่ใช่พรีวาทใช่ ที่นี่จะพรีวาทมาก
จะ private มากเพราะฉะนั้นแล้ว นี่คือธุรกิจของคนไทยอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ
เป็นสปา
หญิงสปา
เวล
and Wellness นะครับซึ่งอยู่ที่เมือง
ใช่ค่ะ ซุกสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ใช่ครับผมซึ่งสามีก็เป็นคนที่เมืองซูกนี่แหละครับแต่งงานกันมาสิบกว่าปีแล้วต่อมี
สิบปีใช่ค่ะเดี๋ยวปีนี้
มี มีทายาทไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีทายาทเลยนะครับสมัครเป็นทายาท <laughs> ซึ่งซึ่งวันนี้นะครับเราก็เอ่อมาเป็นเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรแล้วกันเนาะนะครับมา
ใช่ค่ะ
เอ่องานที่เรียกว่าเป็นงานเปิดร้าน Grand Opening แล้วก็เลี้ยงพระ
ทำบุญค่ะงานทำบุญเลี้ยงพระใช่ค่ะ
ทำบุญเลี้ยงพระก่อนหน้านี้นะครับแต่จริงๆร้านนี้เปิดมาเดือนหนึ่งแล้วเนาะ
หนึ่งเดือนค่ะ
นะครับแล้วก็มาทำบุญเลี้ยงพระในวันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสี่และเวลา
ค่ะ
เก้านาฬิกาเก้านาทีเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ร้านนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับมีการนวดเยอะแยะมากมายนะครับพี่มีนวดอะไรบ้าง
อ่าเรามีทั้งอ่า
เต็มไปหมด
hot stone นะคะอโรมานะคะแล้วก็มี scrub body มีนวดหน้านวดตัวและจะมีซาวน่านะคะ
อืม ครับเดี๋ยวมีซาวน่าเร็วๆนี้
จะมีซาวน่าใช่ค่ะซาวน่ากำลังจะมาค่ะเราสั่งมาจากเอ่อแคนาดาค่ะ
นะครับ สั่งมาจากแคนาดาเลยนะครับโอ้โห
เป็นฮิมาลายาซาวน่านะคะจะเป็นฮิมาลายาด้วย
เนี่ยมี อโรมาเทอราปีมัส Thai massage นะ
ใช่ค่ะเป็นไทยด้วยค่ะ
แล้วก็มีนวดคอบ่าไหล่นะครับแล้วก็
ต้องค่ะแล้วก็หินร้อนแล้วก็เป็น candle
มีหินร้อนแล้วก็มีนวด candle นะครับแล้วก็ยังมีนวดแบบเป็น
ใช่ค่ะ
couple เป็นแบบว่าเป็น
นวดคู่ใช่นวดคู่ค่ะ
หลายๆคนเป็นคู่ๆด้วยนะครับ และวันนี้นะครับคุณหญิงก็ ยังมีธุรกิจหลายๆอย่างที่กำลังทำอยู่นอกจากอันนี้แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ทำร้านอาหาร
ค่ะกำลังค่ะ ร้านอาหารมาห้าปีกว่าแล้วค่ะ
อืมชื่อร้านว่า
หญิงไทยคิทเช่นซุปค่ะอยู่ตรงข้ามค่ะค่ะ
ตรงข้ามนี้เลย นะครับผมฮะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะมีโอกาสไป
ชิมจะพาไปชิม
ชิมอาหารแล้วก็ไป ไปร้องเพลงเล่นๆด้วยนะครับให้
ใช่ค่ะชิมอาหาร
ชิมอาหารด้วยแล้วก็อีกสำคัญที่สุดนะครับก็คือธุรกิจไม่หยุดอยู่แค่นี้นะวันนี้เปิดอันนี้เดือนหน้าจะเปิดอะไรอีก
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่น่าจะเกินสองเดือนถ้าการการการก่อสร้างเสร็จก็จะ
อืมอืม ครับ